Saab JAS‑39 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นใหม่ที่กองทัพอากาศไทยจัดหาเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการรบทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้มีความเร็วสูงสุดประมาณแมค 2 และมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,500 กิโลเมตร สามารถปฏิบัติการได้ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนตรวจการ Gripen มีจุดเด่นด้านความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ทันสมัย เหมาะสำหรับการรบสมัยใหม่ที่ต้องการความรวดเร็วและความแม่นยำ หัวใจสำคัญของ Gripen คือเครื่องยนต์ Volvo RM12 ซึ่งให้แรงขับสูงและประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและใช้โครงสร้างคอมโพสิต ทำให้มีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีเยี่ยม Gripen ติดตั้งเรดาร์ PS05 A ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังรองรับการใช้อาวุธหลากหลายประเภท เช่นจรวดอากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM จรวดระยะใกล้ IRIS-T จรวดอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU 12 ปเว II ในปฏิบัติการยุทธบดินทร์ 2025 Gripen ของไทยถูกนำมาใช้ในภารกิจจริงเป็นครั้งแรก โดยทำงานร่วมกับฝูงบิน F‑16 Fighting Falcon ในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของกัมพูชา Gripen ได้ใช้ระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ Data Link เพื่อรับข้อมูลเป้าหมายจากศูนย์บัญชาการและเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้า Saab 340 Erieye ทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายและโจมตีได้อย่างแม่นยำสูง ภารกิจนี้ Gripen ได้ติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-12 ซึ่งเหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ โดยมีการบินเข้าพื้นที่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงและใช้ยุทธวิธีหลบหลีกเพื่อลดโอกาสถูกตอบโต้ ระบบป้องกันตนเองของ Gripen เช่นเครื่องปล่อยแฟลร์และชาฟอร์ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินตลอดการปฏิบัติการ หลังเสร็จสิ้นภารกิจ Gripen ทั้งหมดสามารถกลับฐานได้อย่างปลอดภัยโดยไม่มีความเสียหาย แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและสมรรถนะของเครื่องบินรบรุ่นนี้ในการปฏิบัติการจริง และเป็นอีกก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อปกป้องน่านฟ้าและความมั่นคงของประเทศ